ขนม นี่ก็เป็นอ่าปีโป้เนาะโป้ครับผมเจลลี่เจลลี่อร่อยครับ
อุ้ยอร่อยนะเด็กมันชอบ โค้ไหมคะยี่สิบบาทเย็นเลยจ้า
อร่อยด้วยแล้วก็แถมอ่าโมเดลด้วยเนาะแถมโมเดลด้วยครับผม ห้าบาทครับที่เขาขายห้าบาทนะนี่ก็อยู่กับร้านพี่ฝนนะครับ อยู่ที่ตลาดสนามมวยไนท์พลาซ่าครับข้างบิ๊กซีสองจังหวัดฉะเชิงเทรา อ่าเป็นเจลลี่เนาะก็เป็นน้ำ
น้ำมันเย็นไหมคะขนมไหมคะ
ขนมห้าบาทนะครับ
น้ำเปล่าเย็นก็มีนะคะ
อ ร่อยเยมมี่เลยทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ๋อขนม นี่เป็นอะไรเอ่ย เป็นขนมนะครับ แล้วก็แถมพัดลมด้วยเนาะ เป็นขนมมาแถมพัดลมด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดี
อ่ะน้ำมันเย็นไหมคะขนมไหมคะ เอาโค้กแก้วละยี่สิบเย็นเลยจ้า
ก็เป็น สวัสดีครับ อยู่กับพี่เจเนาะเดี๋ยวพามาดูขนมครับผมอร่อย เยมมี่นะครับ เป็นเจลลี่เนาะก็เป็นขนมเจลลี่ครับ อร่อยมาก สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกคน สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์อร่อย
โค้กไหมคะยี่สิบบาทเย็นเลยจ้า
สวัสดีครับ ก็เป็นเจลลี่เนาะ เป็นอ่าปูเนาะเป็นรูปู
เปล่าเย็นโค้กเย็นมีนะคะ ขนมเลือกใส่ตะกร้าเลย